สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง นะครับผมพบกับครูบาสในรายวิชาประวัติศาสตร์นะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องของเหตุการณ์ในชีวิตเรานะครับเหตุการณ์ในชีวิตเรานะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยว ดูคลิปวิดีโอตามครูไปเลยนะครับ เหตุการณ์ในชีวิตเรานะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งสามารถระบุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาได้นะครับสองจำแนกคำบอกช่วงเวลาในอดีตปัจจุบันและอนาคตได้ อ่านะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งสองภาพนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับภาพซ้ายเนี่ยเป็นภาพของควายนะครับ เอ่อซึ่ง คนในสมัยก่อนเนี่ยใช้เป็นยานพาหนะนะครับต่อมาเนี่ยภาพด้านขวามือเนี่ยเป็นภาพของรถยนต์ นะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นลูก กาลเวลานะครับกาลเวลาเปลี่ยนไปก็ทำให้มี วิวัฒนาการนะครับในการ ใช้ยานพาหนะนะครับที่ดีขึ้นสะดวกสบายขึ้นเราไม่ต้องใช้สัตว์ในการเป็นยานพาหนะให้กับเราแล้วนะครับเราก็ใช้รถยนต์นะ อ่ะ การเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนกับตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยใช้ควายไถนานะครับตอนนี้ก็ มีรถไถนะครับก็คือ ยุคสมัยเนี่ยมันต่างกันนะครับก็เลย มีการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ช่วงเวลาคืออะไรนะครับจำได้ไหม ช่วงเวลาก็คือนะครับเวลาที่เริ่มต้นของเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับจนถึงเวลาที่สิ้นสุดของเหตุการณ์นั้นนะครับสามารถแบ่งช่วงเวลาได้ดังนี้ก็คือ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะ อ่าคำบอกช่วงเวลานะครับ อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วครั้งที่แล้วปีที่แล้วนะครับ ปัจจุบันก็คือวันนี้สัปดาห์นี้ครั้งนี้แล้วก็ปีนี้อนาคตพรุ่งนี้สัปดาห์หน้าครั้งหน้าแล้วก็ปีหน้านะครับ ง่ายๆนะเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขนาดนะครับและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเราจะเล่าถึงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเราจะต้องลำบาก ไม่ใช่เราจะต้องลำดับตามเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ อ่ะ สมมติเปรียบเปรียบเป็นตัวเรานะครับอดีตเป็นเด็กน้อยอยู่เลยปัจจุบันเนี่ยเราเป็นนักเรียนนะครับอนาคตเราก็ต้องเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่หรือคนเอ่อคนสูงอายุนะครับตามภาพ อ่ะ อันนี้เป็นภาพวาดนะครับอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับอดีตเราอยู่อนุบาลปัจจุบันเราก็อยู่เอ่อป สองใช่ไหมอนาคตเราก็อาจจะขึ้นม หนึ่งม สองม สามนะครับ ประโยคนี้นะครับมันจะมีคำที่เป็นทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะเมื่อสองเดือนก่อนฉันปลูกผักไว้ในสวนหลังบ้านเดือนนี้ผักเริ่มโตคุณยายบอกว่าเดือนหน้าจะนำ ผักมารับประทานได้นะครับอ่ะ เมื่อสองเดือนก่อนสองเดือนก่อนเนี่ยเป็นอดีตนะครับ ฉันปลูกผักไว้สวนหลังบ้านเดือนนี้ผักเริ่มโตเดือนนี้ก็คือปัจจุบัน คุณยายบอกว่าเดือนหน้าเริ่มจะ นำผักมารับประทานได้ก็คือเดือนหน้าคืออนาคตนั่นเอง อ่ะ อีกประโยคหนึ่งนะครับเมื่อวันก่อนอากาศร้อนอบอ้าวแต่ตอนนี้ฝนตกอากาศเย็นสบายคุณแม่บอกว่าเดือนหน้าจะเข้าสู่ฤดูฝน วันก่อนนะครับที่ คำแรกนะครับก็คืออดีตนะครับ ตอนนี้ก็คือปัจจุบันนะครับเดือนหน้าก็คืออนาคต อ่านักเรียนลองอ่านดูแล้วนักเรียนลองตอบดู นะครับ ปีที่แล้วต้นเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ได้ไปทัศนศึกษาที่ตลาดน้ำปีนี้ต้นอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้ไปทัศนศึกษาที่สวนสัตว์ปีหน้าครูบอกว่าจะพาไปทัศนศึกษาที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อันไหนเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนักเรียนลองดู ปัจจุบันก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วปีนี้ก็คือเอ้ยอดีตคือปีที่แล้วปีนี้ก็คือปัจจุบันนะครับปีหน้าก็คืออนาคต อ่านี่นะครับ เห็นไหมกิจกรรมเล่าเรื่องตนเอง ปึ๊บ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  อ่านี่เป็นใบงานนะครับให้นักเรียนนำคำช่วงเวลาในอดีตปัจจุบันและอนาคตไปเติมลงในประโยคที่ครูกำหนดให้ถูกต้องนะครับ พรุ่งนี้น้ำส้มจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านพรุ่งนี้เป็น อะไรเป็นอนาคตนะครับวันนี้ฉันมีเรียนวิชาประวัติศาสตร์วันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันนะครับอ่ะประมาณนี้นะ อ่านี่เป็นใบงานนะครับ นู่นมีเฉลยด้วย อ่ะสรุปบทเรียนนะครับการเรียนลำดับเหตุการณ์นะครับจะทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนและหลังซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในอดีตจะส่งผลต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและอนาคตนะครับ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายนะครับหรือว่าการเจริญเติบโตต่างๆความคิดนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับที่ มันขึ้นอยู่กับกาลเวลาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อ่ะบทเรียนครั้งต่อไปนะครับ วิธีการสืบค้นข้อมูลนะครับ อ่ะจบแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นะ ใบงานนะครับนักเรียนน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเวลาที่ครูอัดคลิปไปมันก็จะมีตัวอย่างใบงาน แล้วก็เฉลยใบงานนะครับ ถ้านักเรียนมีความเข้าใจนักเรียนก็ ดูนะครับ ดูตัวอย่างของใบงานที่เฉลยนะครับ แล้วก็ลองเอามาปรับประยุกต์ใช้ นะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ถามลงมาได้ ใต้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ครูบาสขอลาไปก่อน สวัสดีครับ